อันนี้ก็เป็นการคัดชุดพวกเสื้อผ้าแนวสปอร์ตนะคะ ที่แบบว่า ลูก เริ่มจะใส่ไม่ได้ออกจากตู้ ก็จะมีกางเกงเลกกิ้งที่เราใช้ออกกำลังกายกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นเลกกิ้งของ Adidas เราจะใช้เล่นโยคะด้วยกัน ก็เช็คเบอร์ว่ามีเบอร์อะไรบ้างที่ยังใช้ได้ใช้ไม่ได้ อันนี้สำหรับเด็ก 5-6 ปีนะคะ แกน Adidas ตัวนี้ แต่ลูกใช้ได้แล้วนะคะกางเกงสำหรับเด็กโตแต่ว่า ลูกค่อนข้างที่แบบว่าจะใช้เสื้อผ้าเด็กโตหลายอย่างค่ะ เพราะว่า คือเหมือนขาเขายาวก็เลย ไซส์ที่เกินตัว เสื้อผ้าที่นี่หลายหลายหลายยี่ห้อนะคะ เขาบอกว่าสำหรับเด็กที่โตกว่า แต่จริงๆแล้ว เด็กที่ยังอยู่แบบ วัยที่เล็กกว่าค่ะ ก็ใส่ได้แล้ว เป็นกางเกงที่ เกงขาสั้น เป็นกางเกงที่ใช้ พาลูกไปวิ่งแล้วก็เตะบอลเล่นกัน ก็จะเป็นมีเป็นมาเป็นคู่กับเสื้อนะคะ ค่ะ นี่เราก็จะซื้อ มาจากห้างในเยอรมนีค่ะ บางทีก็สั่งออนไลน์บ้าง พวกเสื้อพวกนี้ ส่วนใหญ่ที่จะซื้อเสื้อผ้าพวกแนวสปอร์ตที่เยอรมนีก็จะไปที่ห้าง เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นตอนนี้กำลังธุรกิจเริ่มแบบเหมือนล้มละลายหลายที่ปิดในมินิคือชื่อ Karstadt ค่ะ Karstadt นะคะ ตามห้างอื่นๆก็จะมีพวกเขาโหพวก ตามห้างใหญ่ๆนะคะ แต่เราจะซื้อใน Karstadt ส่วนใหญ่เพราะว่ามีบัตรสมาชิกแล้วก็จะได้ส่วนลดเยอะจากที่ เป็นส่วนลดอยู่แล้ว เราก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะซื้อเวลาที่ลดนี่คือเสื้อผ้าพวกนี้นะคะ พวกสปอร์ตพวกนี้คือพวก Adidas พวก Puma พวกอะไรหลายๆอย่างในเยอรมนีเวลาลดจะลดเยอะมากค่ะ นี่ก็จะเป็นเสื้อกล้ามเหมาะกับหน้าร้อน อันนี้เราซื้อเวลามี เทศกาลฟุตบอลนะคะ จะเป็นเสื้อแนวอย่างเงี้ยออกเยอะมากออกมาขาย เราชอบซื้อ ก็จะมีหลายไซส์ ก็จะคัดดูว่าอันไหนที่ลูกใช้ไม่ได้แล้ว แล้วก็เอามา ไว้ไปบริจาคนะคะ เก็บไว้ให้น้องๆ ใช้ต่อได้ ซึ่งเสื้อผ้าส่วนใหญ่เด็กวัยนี้จะโตเร็วนะคะ เด็กแรกเกิดถึง3ขวบโตเร็วมาก ถึง5ขวบเนี่ยค่ะ ไม่ใช่แค่3ขวบนะคะ 5ขวบค่ะ คือจะใส่เสื้อผ้าแค่แป๊บๆ อย่างเด็กในเยอรมนีเนี่ยก็จะแบบ ใส่แค่ช่วงหน้าร้อนนะคะ ฤดูอื่นก็ต้องใส่เสื้อผ้าตามฤดูกาล เสื้อผ้าก็เลยยังอยู่ในสภาพดีที่ยังอยู่ใหม่ค่ะ เราก็เสียดายเนาะ เรามีลูกคนเดียว เราก็ ไม่มีใครใช้ต่อ ก็ต้องเอาไป ให้ทางเมืองไทยค่ะ บางตัวก็ใช้แค่ปีเดียวนะคะ ปีเดียวก็ใช้ใส่แค่ช่วงหน้าร้อน แล้วร้อนปีถัดไปก็ใส่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเด็กเขาโตเกินวัย เกินไซส์เสื้อผ้าค่ะ